สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
งำพิซซ่าอร่อยจังเลย พิซซ่าอร่อยอร่อยหรูหรูแพงแพงโอ้ยเรามีตังค์ใช้เราทำงานจนเรามีตังค์ว่าแต่เดี๋ยววันนี้พ่อมาหาเรานี่ว่าเฮ้ยมีคนกดกิ่งฮัลโหลครับใช่พ่อไหมอุ้ยสวัสดีครับพ่อไม่ได้เจอกันนานสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
เฮ้ย นนท์ เออหวัดดีหวัดดี
ขอกอดสักทีได้ไหมพ่อไม่ได้เจอกันนาน
ไป อุ้ย อย่าช่วงนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
อะไร อ๋อสบายดีครับพ่อนี่เห็นไหมบ้านผมซื้อด้วยเงินของผมเองเห็นไหมนี่
โอ้โห
พิซซ่าก็ซื้อเองเป็นไงทุกอย่างครับนี่ห้องครัวแล้วก็ด้านบนครับก็เป็นห้องนี่มีคอมด้วยครับกี่เครื่องเนี่ยประมาณ5เครื่องครับก็เงินตัวเองหมดเลยครับทำงาน
อืม เอาไว้เรียนใช่ไหมลูกคอมเนี่ย
คอมเอาไปเรียนฮะไม่ได้เรียนครับเอาไปทำงานนะครับไม่ก็ดู YouTube ดูหนังอะไรพวกนี้ครับเล่นเกม
ฮะ ลูกไม่ได้เรียนแล้วเหรอ
ไม่ได้เรียนครับ
ควรมีการศึกษาบ้างนะไม่ใช่โง่เป็นควาย
โอ้ยพ่อด่าแรงจัง
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปสมัครเรียนเร็ว
สมัครเรียนอะไรผมไม่เรียน
ไปเร็วๆ
ไปไหน
ตามมาไปสมัครเรียน
เดี๋ยวผมทำงานแล้ว
ตามมาเดี๋ยวนี้
ไม่ผมไม่เรียนไม่อยากเรียน
เร็วๆปิดประตู
มาจะพาไปไหนพาไปไหนอะขออีกรอบครับ
ไปสมัครเรียนไง
สมัครเรียน
เออ
ไม่ โอ้ยแล้วพ่อด่าแรงมากโง่เป็นควายโอ้ ไม่เอาผมไม่เรียนโอ้พ่อครับพาผมมาโรงเรียนอะไรเนี่ย
เร็วๆเออเร็ว
อะไรอะ คอกี้วิทยาคมชื่อโรงเรียนโอ้โหแล้วดูโปสเตอร์โรงเรียนอะไรเนี่ย
ๆใช่ น่าเรียนไหมล่ะ
ก็น่าเรียนนะครับโรงเรียนสวยดีครับ
ไปตามมา
แต่โปสเตอร์ไม่ค่อยสวยค่าเทอมคงไม่แพงใช่ไหมครับ
ค่าเทอมแพงมาก
เอ้าเท่าไหร่
หลายบาทอะเอาเป็นว่ามันแพงอะตามมาตั้งใจเรียนแล้วกัน
แล้ว เดี๋ยวผมไม่เรียนโอ้โหโรงเรียน อะไรครับ
ตามมา
โอ้ตามมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืออะไรอะพ่อผมมาพาผมมาทำอะไรอะ
แป๊บนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจัดที่ให้
นี่ อ่ะฝากจัดการด้วยนะครับ
คืออะไรอะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
โอเค
เอ้า
นั่งเลยครับ
ตั้งใจเรียนนะ
อันนี้คือเรียนแล้วเหรออ่ะอะไรครับ
นั่งเลยครับ ได้ครับอันนี้ใช่น้องนนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ้าพ่อบอกแล้วเหรอ
โทรมาบอกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับเอาเขียนชื่ออายุแล้วก็ประวัติการศึกษานะครับ
โอ้ย ประวัติการศึกษาชื่อนนท์อายุ12ขวบโอเคครับประวัติ
12นะครับ
ใช่ครับประวัติการศึกษาประวัติการศึกษาก็
อ๋อ
ถ้าไม่มีนะครับ
ไม่มีก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ
โอเค โอเค
ไม่เคยเรียนเลยเหรอครับ
ก็ต้องอนุบาลนะครับผมจบอนุบาล3
แล้วไม่เรียนต่อเหรอครับ
แป๊บนึง จบอนุบาล3ไม่ได้เรียนเลยครับจบอนุบาล3ก็ทำงานเลยครับ
ไร้การศึกษามาก
โอ้โหครูกูพูดแรงเกินครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนึงนะครับเดี๋ยวผมหาชุดให้
โอ้ยผมต้องเรียนจริงเหรอฮะ
อยู่ตรงนี้อันนี้ครับผม
ครูครับผมเรียนจริงๆใช่ไหมครับ
เอาชุดไปเปลี่ยนนะครับผมนี่ครับมาพรุ่งนี้นะครับผม
พรุ่งนี้เรียน
มาก่อนครับผมก็มาพรุ่งนี้เช้าก่อน8 โมงนะครับผมเข้าแถวนะ
ผมต้องตั้งใจเรียนด้วย
ก็เดี๋ยวส่งตารางเรียนไปในไลน์นะครับผมตั้งใจเรียนเลยครับตารางเรียนก็ดูในออนไลน์นะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับไปครับไปไป
เฮ้ยคุณเรียนจริงๆเหรอวะ โอ้ยพ่ออยู่ไหนเนี่ยเออครับพ่อโอ้ยกลับไปจะมั้งเนี่ยฮะพ่อไปไหนเนี่ยโอ้โหแต่โรงเรียนสวยแล้วก็น่าเรียนนะแต่เราไม่อยากเรียนคือเราจะให้เรียนทำไมอ่ะพ่อเอาพ่อ
มาเป็นไงบ้าง
อะไรครับ เรียนพรุ่งนี้ครับพ่อเรียนพรุ่งนี้ค่าเทอม28,000ครับถามให้แล้ว
เป็นไงบ้าง โอเคก็ดี
ต้องเรียนจริงๆเหรอกี่วันครับกี่เทอม
จริงสิ ก็จนจบอะ
เรียนจนจบโอเคครับ โอ้ยถึงเวลาที่เราต้องเรียนแล้วทีนะ เรียนก็เรียนอะไหนๆก็มาแล้วตั้งใจเรียนหน่อยเหมือนย้อนกลับเป็นเด็กมาเรียน หน้าเสาธงนี้เป็นสนามฟุตบอลสินะตอนกลางวันเรามาเตะฟุตบอลกับเพื่อนดีกว่า ห้องไหนนะห้อง A4 เหรอห้อง A4 อันนี้เป็นห้องพยาบาลโรงอาหารเดี๋ยวห้อง A4 อยู่ไหนอะ ขึ้นตึก A3 เดี๋ยว A2 อันนี้ A1 ใช่ปะ A1 แปลว่า A4 ต้องอยู่ตรงนี้ห้อง A4 ห้องนี้ A4 วัด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แต่
เอ้ย
เอ้ย
นี่แหละ
อะไรกันเนี่ย
เอ้ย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 
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
ลากหัวคมลากหัวคม
เอ้ย
มาดิมาดิมาดินี่
เฮ้ย
นี่
นี่ปึ๊บปึ๊บ
เออ
นี่
ปึ๊บปึ๊บโจะ
โอ้
พาไปโดนไอ้โง่
โจะโจะโจะปึ๊บปึ๊บ
เราต้องนั่งไหน
ไหม
เฮ้ย
เนี่ยพวกนายเรามา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหม่อ่ะ
ใครเนี่ย
ใครวะเฮ้ยมึงใครอ่ะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยใครหรอ
ฮะ
เรามาใหม่อ่ะเรามาใหม่
ใครอ่ะ เฮ้ยเด็กใหม่เด็ก
เอา
เฮ้ยเด็กใหม่ว่ะ
ใหม่
ทำไมเนี่ย
เล่นมันดิ
เฮ้ยอย่า
รับ
เด็กใหม่
เอ้ย
น้องรับน้องรับน้องรับน้อง
เหรอ
เอ้ย
เฮ้ยรู้เปล่ารู้เปล่าที่นี่มีวัฒนธรรมรับน้องเออ
โอ้ย ครับขอโทษครับขอโทษครับ
อมตีนผมอมตีนผม
ไม่เอาครับไม่เอา
เฮ้ยเงียบเงียบ
เลียเลียเลีย
เงียบเงียบเงียบครู
โอ้ย
เฮ้ยแกก็อย่าไปบูลลี่มันเยอะเฮ้ย
มาแล้ว
เออ
อาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มา
ทุกคนหัวหน้าเราเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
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 คนไหนคือหัวหน้า
เออ อันนี้ไงไอ้แว่นดำเนี่ย
เนี่ยเหรอ
แล้วใส่แว่นมาเรียนทำไมเนี่ยก็ช่างมันเถอะ
ผมเพิ่งไปทำเลสิกตามาครับก็เลยห้ามโดนแดด
แป๊บนึงนะ โอเคโอเคเรียบร้อยเนาะวันนี้เรามีนักเรียนใหม่เข้ามา
ไอคนนี้อะนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะเขาออกมาแนะนำตัวออกมาแนะนำตัวดิออกมา
ครับครับผมเองครับ
ไอ้ติมติมเนี่ย
แนะนำตัวครับ
เออ
นะ
เออ
ครับผมมานี่ครับเฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
ติ๋มอะไร ครับสวัสดีครับ
มาแนะนำตัวแนะนำตัว
ชื่อนนท์ครับ
โอเค
เขาดูไม่ดีใจเลยครับอาจารย์
มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ
ชื่อนนท์ครับ ปัจจุบันเรียนจบแล้วครับแต่พ่อบังคับให้มาเรียนครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยฝากเนื้อฝาก เนื้อฝากตัวนะเออไปนั่งไปนั่งก็ตัวหน้าทุกคนก็ดูแลเขาด้วยนะโอเคไหมโอเคไหม
เออ
อ่
ก็ได้วะ
เออได้ครับได้
า
ครับ
ได้ได้ได้
โอเควิชาแรกจะไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ตามไปที่ห้องแลบ
เออ
โอ้ยวิทย์อีกแล้วเหรอไม่เรียนได้ไหมอ่ะเบื่อโอ้
วิทยาศาสตร์ อุ้ย วิทย์เราเคยเรียนมาเลยดีว่าเออไปเรียนไปเรียนเออวิทย์ห้องไหนอะครับพวกนายวิทย์อยู่ห้องไหนอะ
อ๋อโอ้มันไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
วิทย์ ห้องบนเนาะ
ก็เพิ่งม
ข้างบนข้างบน
ห้องบนสุดนั่นแหละ
า
โอ้ไม่ศึกษาอะไรก่อนเลยไม่หาข้อมูลอะไรก่อนเนาะไปไปไป
เออทางนี้หรือเปล่าไม่อันนี้
อ่ะ
BC
นั่นเหรอ
นี่อาจารย์อยู่นู่น
อาจารย์ห้องแลบเนี่ยเหรอ โอเค นั่งไหนก็ได้ใช่ไหมอะ
นั่งเลยครับขอเวลาอาจารย์เตรียมตัวสัก
เออเออนั่งนั่งไปเลยไม่มี
เออ
เรานั่งไปดิ
ครู่นะ
เรานั่งหลังห้องได้
นั่งนี้
เออ
ไหมอะ
เตรียมตัวสักครู่เตรียมตัวสักครู่เตรียม
เออนั่งไปดิ
ครับครับครับ
ตัวสักครู่นั่งกันอย่าหาเลาะเตรียมตัวแป๊บนึงคุยกันก่อนคุยเล่นก่อน
เฮ้ยว่าแต่ทำไมไอเด็กใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ยมันดูติ่มติ่มวะ
เออ เออ
แล้วทำไมอะครับ
นายทำอะไรบ้างเนี่ยทั้งวันเนี่ย
เออแกทำอะไรบ้างวะ
ก็วันวัน ก็ทุกวันนี้ผมมีบ้านของตัวเองอะทำไม
โอ้ยจิ๊บจิ๊บของฉันนี่แบบมีเป็นคฤหาสน์อะบอกเลย
โอ้
แบบ
โอ้
รู้ไหมเนี่ย
เออเอาเธอเอาเธอ
ตอนเช้าเนี่ยคือแบบ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบมีหมดแล้วครับรู้แล้วครับรู้เอ้ยเอ้ยรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ต้องบินไปโปแลนด์เลยนะเว้ย รู้มาจากไหนเนี่ย
อ่ะไม่ไม่ไม่คือโปรแลนด์ธรรมดาเกินไปครับคือผมบินรอบโลกนะโอเคนะ
โอ้ขี้โม้เปล่าเนี่ย
อืม
เออดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยดูดูดูเนี่ยโอ้เสื้อธรรมดาธรรมดาเนี่ยดูฉันเนี่ยใส่เสื้อกุชชี่เนี่ยแล้วก็
เออ อะไร
ก็ไม่
กางเกง
เออ
ได้อยากจะหรู
รอง
เนี่ย
อะไรอ่ะ
เท้า
เห็นนี่ปะ
แอร์จอแดน
เฮ้ยมีปัญหาไปนะครับ
เออเนี่ยเน็กไทเนี่ยเน็กไทเนี่ย
เออนี่
โอเคโอเคนักเรียนเงียบเงียบเงียบ
อาจารย์ครูครับ
ดูทองแท้
เงียบเงียบครับเงียบเงียบถึงเวลาเรียนแล้วครับ
ทองแท้อ่ะอ๋อครับครับ
โอ้
โอเควันนี้จะเริ่มที่เรื่องร่างกายนะ
ร่างกาย
นี่นี่เดินมานี่มานี่ โอเคนะเอามายืนเรียงนะครับผมถ้าจะบอกว่าเล็กนี้อาจารย์ไม่ได้ซื้อนะครับโรงเรียนจัดมาให้จริงๆงบมีแค่นี้มากกว่านี้ครับผมได้เอาไปกินเหล้าหมดแล้วอาจารย์นะ
ร่างกาย
เออ
โอเคครับผมก็จะเริ่มที่ส่วนแรกนะ
ครับ
ทุกคนรู้ไหมว่านี่คืออะไร
อันไหน
เออ
ไอเนี้ย
อันไหนอ่ะ
อันไหนอ่ะ
นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ร่างกาย
ไม่คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณเขาเรียกว่า
ค่ะ
หุ่นจำลอง
อะไร
คุณจำลอง
ร่างกาย
ใช่ครับผมตรงนี้จะเป็นคอหอยนะครับผมนี่คอหอย
ครับ
ช่องปากมีลิ้น
หอยฮอคอหอย
ข้างในก็จะมีต่อมพาโรนิตนะครับผม
อันนี้รู้อยู่แล้วครับว่าข้างในปากมีลิ้นครับอันนี้ผมรู้อยู่นะครับ
ครับ
โอ้ยอวดมากยังวะให้ครูเขาสอน
เอ้ยอะไร
เฮ้ยรู้
ดิ
วะ
ครับผม
ว่าครูเขาสอน
เฮ้ย
จะมีต่อมน้ำลายนะครับผมแล้วก็ลงไปตรงระหว่างคอกับช่องตรงนี้จะเป็นหลอดอาหารแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมีกระบังลมตับถุงน้ำดีกระเพาะอาหารตับอ่อนนะครับผมและลงไปประมาณตรงตูดที่เอาไว้ขี้เนี่ย
อ่ะ
จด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 
ก็จะมี
จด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 
จดแล้วจดแล้ว
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนะครับผมไส้ตรง
อ่าครับ
ลำไส้ต่างๆนะครับซีข้ามแล้วก็มีไส้ติ่งนะครับผมแล้วก็จะออกมาเป็นทวารหนักเอาไว้ขี้เอาตูดนะครับผม
อ่าครับผม
อ๋
โอเคครับผมจะไปส่วน
โอเคครับ
อ
ปลายของโลกนะครับผม
เอ้าเราเรียน
เฮ้ย
จด
จบบทแล้วเหรอครับอุ้ยใครเอาไก่
เอ้ยเขา
วันนี้แหละการเรียนที่นี่
มา
จดกันอยู่
เราไม่มีหนังสืออ่ะ
เฮ้ยอาจารย์มีคนแอบเอาไก่มาโรงเรียน
เฮ้ยใครครับ
เฮ้ยอาจารย์
ไม่ใช่ของผมมันมีคนโยนใครอ่ะ
คนนี้
อย่ากินในห้องนะครับผมเรียบร้อยกันหน่อย
เฮ้ยพวกนายมีปัญหาเหรอ
อาจารย์สอนต่อเลยอาจารย์ผมจดอยู่
นักเรียนรู้ไหมครับว่าโครงสร้างของโลกเป็นไงบ้าง
เออ
น้ำ
อ่า
เออทำไม
น้ำ 97%หรือเปล่า
ผิว แล้วก็มีแกนโลกครับ
ผมก็ข้างนอกเขาจะเป็นเปลือกโลกนะเปลือกโลกแล้วก็จะมี
เออ
ครับ
ธรณีภาคแล้วก็ฐานธรณีภาคแล้วก็เปลือกเนื้อโลกชั้นล่างนะครับผมแล้วก็แก่นโลกแล้วก็เป็นแก่นโลกชั้นในนะครับแล้วก็เป็นแกนโลกนะครับผมข้างในก็ได้เป็นแมกมานะครับผมถ้าตัวไปนั่นก็คือตายนะ
โอ้ย น่าเบื่อจัง อ๋อ โอเคโอเคครับรู้แล้วครับ
ถ้าจะไปต่อไปนะครับผมเราจะไปเรื่องทวีปกันนะครับ
ทบีบโอ้ยอันนี้ผมรู้ครับ
ครับผมทวีปมีกี่ทวีปครับโลกใบนี้
มี
เจ็ด
เออ
ทวีปอะไรบ้างครับ
แอฟริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เอเชียยุโรป
อืม
แอนตาร์กติกา
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ถูกครับถูกแล้ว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 
อ่า
อะไรอ
ครับ
ถ้าผมถูกตามที่เขาพูดไปในมียุโรปมีอเมริกาใต้นะครับผมมีอเมริกาเหนือมีแอฟริกาออสเตรเลียแล้วก็แอนตาร์กติกาแล้วก็ทวีปเอเชียนะครับผมแล้วที่เราอยู่ที่ไหนครับนักเรียน
อ๋อครับครับครับ ครับ อยู่เอเชียครับ
เอเชียครับ
ถูกมากครับผมก็เดี๋ยวเอาไปคนละ5คะแนนนะครับตอบ
อืม ถูกมากคืออะไรวะ
ห้าคะแนนเย่
ไม่
เย้
สาวสองคนนี้ครับไอ้พวกที่หลับก็
ผมไม่ได้หลับผมกำลัง
ส่งไอ้พวกที่หลับก็ส่งน้ำหน้านะครับผมตามที่พ่อแม่ส่งมาเรียนนะครับผม
ทบทวนบทเรียนครับกำลังทบทวนบทเรียน
อ่า
โอเคครับต่อไปจะเป็นเรื่อง
กำลังทำความเข้าใจครับ
วิดีโอโทรทัศน์นะครับผม
ไม่ฟังผมเลย
ให้ลองดูลองใช้ตามอัธยาศัยครับ
ส่องดาวเหรอครับมันไม่ใช่ส่องตอนคืนเหรอตอนเช้าก็ส่องได้ใช่ไหมเอ้ย
ให้
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองใช้ครับไม่ได้ให้ส่อง
จะมาเบียดทำไมเนี่ย
ไม่อยากทะเลาะครับเข้าแถวเนาะ
เอ้า ไม่ก็มาก่อนอ่ะขอส่องก่อนได้ไหมนะก็มาก่อนอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เราดูอยู่เนี่ยยุ่งอะไรเนี่ย
โอ้ย
เถียงอะไรกันเนี่ย
ทุกคนดู เสร็จหรือยังครับดูเสร็จหรือยังเอ่ยเราจะไปวิชา
ยังไม่ได้ดู
เอาไปครับดูเสร็จแล้วครับดูเสร็จแล้วครับ
ต่อไปกันนะครับผม วิชาต่อไปจะเป็นวิชา
เอ้า
ดนตรีนะครับผมไปเรียนห้องดนตรีเลยครับผมตามมา
จบแล้วเหรอครับ เฮ้ยนายตื่น
ฮะ
นอนอย่างเดียวเลยตื่นดิ
เออได้
เออไปไปไป
เอาแล้วเป็นใครเนี่ยมาปลุกเพื่อน
ได้ได้ เออนั่นดิ
แล้วก็นอนไปนอนไปนอนไป
เดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ยเราไปชดทำไมอ่ะเฮ้ยอะไรวะเข้ามาก็มีปัญหาอะไรนี่
เขาไปนอนต่อแล้ว
โอ้ยห้องดนตรี music
อันไหนอ๋อ
เฮ้ย ครูครับ
ครับผม อะไรเอ่ย
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือบันโจครับผม
บันโจบันโจคล้ายๆกับ บันไดไหม
อะไรอะไรตลกเหรอตลกห้าห้าห้า
ตลกเหรอไอ้นี่ กีตาร์ญี่ปุ่นอ่ะไม่รู้จักเหรอเออแค่นี้ยังไม่รู้ความรู้ไม่มี
เออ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 
โอ้โหครูหัวเราะอะไรคุณเนี่ย
คำอะไรครับ
เอ้า คุมเมา
<laughs> มีอะไรครับ
ครูชอบ
ก็วันนี้
ครูชอบ
โอเคนะครับผมวันนี้โอดให้เรียนเครื่องดนตรีตามอัธยาศัยของผมตามที่ทุกคนต้องการนะแล้วก็ห้องเรามีเอกดนตรีนะครับผมก็คือเป็นสมาชิกของชมรมดนตรีก็คือน้องคนนี้ครับน้องชื่ออะไรนะตัวนี้
นะครับ ใครครับ
ผมชื่อนิวครับ
นิว
ใช่ครับผมเป็นเอกดนตรีก็เดี๋ยวผมจะให้เขาเล่น
โอ้นายเก่งจังเลย
กีตาร์ให้ทุกคนดูนะครับ
เฮ้ยเราผม
อยู่แล้วครับ
ส่วน
ด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งเล่นนะครับส่วนคุณนี่ดูท่าจะเท่อยู่ก็เอาไวโอลินไหมครับคุณนี่
เฮ้ย
นี่
อะไรก็ได้ครับตอนนี้ผมได้ไปหมด
อยากเล่นอยากเล่นแซกโซโฟนหรืออยากเล่น
เออแซกโซโฟนนะครับเอามาเลยครับ
แซกโซโฟนอะไรอาจารย์อาจารย์มันคือ
โอเคครับผม
French horn
French horn นะครับอาจารย์
มั่วอาจารย์มั่ว
โอเคครับแล้ว
อาจารย์ไปทำเป็นมุกครับผมส่วนคุณเอาอาคาคาริเกตไปครับ
โอ้ชิบหายแล้วเปล่าไงเนี่ย
ก็ ชิปหายไม่ใช่ชิปหายครับก็เดี๋ยวให้เริ่มที่น้องนิวนะครับผม
อ่ะ
โชว์ครับโชว์ลีลาไปครับ
เอ้ย
ไม่ต้องรอครับผมไม่ได้เอาเสียงเอาแค่กีตาร์อย่างเดียว
ไหน โอ้
โอเคครับผมก็ถือตบมือให้เขาเลยครับ
เย้ตบมือเก่งมาก
ไอ้ต่อไปใคร
ให้ครับผมต่อไปครับน้องดีครับผมโชว์ลีลาไวโอลินสุดเท่ไปครับ
อ่ะ เฮ้ย เล่นดีนะเนี่ย
น้องครับอย่าส่งให้เพื่อนครับไม่ครับอย่าทำเหมือนครับไม่ดีครับโอเคครับผมต่อไปจะให้น้องนนท์นะครับผมขึ้นไปโชว์การเป่า
แล้ว โอเคครับ โอเคครับเป่าใช่ไหมครับ
เฟรนช์
เป่าเป็นได้ไงเนี่ย
ว่ายอดเยี่ยมนะครับผมปรบมือให้เพื่อนนะครับ
เอ๊ะเอาไหม
ปรบมือครับ
ผมเอาเครื่องอื่นไม่ได้หรอผมเป่าเครื่องนี้ไม่เป็นนะ
โอเคครับดีมากครับปรบมือนะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้น้องโชว์ขึ้นไปเป่าคลาริเนตนะครับผม
ไม่ปรบมือหน่อยเหรอ
เอ้ยผมเป่าเครื่องนี้ไม่
ขึ้นไปครับ
ไอ้นายเก่งไม่ใช่
เป็น
ไม่ลองไม่รู้ครับผมเห็นบอกว่าเก่งขึ้นไหมครับคลาริเนตครับโชว์ไหมครับผมอย่ามีน้ำลายนะครับผมเพื่อนๆต้องใช้ต่อ
หรอเก่งทุกอย่างไม่ใช่หรอไปดิเป่าดิ ไปดิ
ก็ เออเออ
โอ๊ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือน
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ปึ๊บเออ
อะไรเนี่ย
เอามานะเดี๋ยวอาจารย์เอาไปทิ้งให้
แบบ
โอเคครับผมไม่เป็นไรครับน้องโชว์
โอ้
เ
ครับพอ
ย
ป่าไม่ออกอ่ะ
พอครับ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 
ไอ้แย่
มันเป่าไม่ออก
เอามาคืนครับเอามาคืนเอามาคืนครับ
โอ้น้ำลายครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะให้คะแนนนะครับผมน้องนิวนี่เอาไป10เต็ม10นะครับส่วนน้องเดย์เอาไป8เต็ม10น้องนนท์นี่เอาไป8.5ครับผม
โอ้ย แล้วคนนี้ครับ
ส่วน อ่า
หนึ่งเถอะอาจารย์
เอาไว้ค่อยสอบแก้ทีหลังนะครับมา
อ้าว
ไหนเก่งอ่ะ
เอาสอบ
ส่งมาครับ
ไหนเก่งมากก็ไม่ใช่เหรอ
สอบต่อเนี่ยเราอะ
ส่งคืนมา
โอเคครับ
เฮ้ยติดเอฟ
ครับส่งคืนมา โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะก็แยกย้ายกลับครับ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์
วิชาอะไรต่อครับอาจารย์
ไม่รับเงินครับผมไม่รับเงินเนาะ
เฮ้ย อาจารย์ครับวิชาอะไรต่อครับ
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์
อุ้ย
วันนี้หมดแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวกลับบ้านเรียบร้อยนะครับก็
เอ้ยกลับบ้านขอบคุณครับ
พักผ่อนนะ
สวัสดีคร
พรุ่งนี้มาเหมือนเดิมครับ
เอาไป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 นี้กันดี
ับ เอ้ย เอ้ยนิว
กลับบ้านดีกว่า
กว่าเราไปกินบุฟเฟ่ต์กันดีกว่าเว้ยไป
เออไม่แก้เอฟเหรอ
เอ้ยเอ้ยพวกนายเราขอ
ชัวร์ไม่แก้เอฟเหรอ
ไม่มาแก้พรุ่งนี้ไง
ไปกินด้วยได้ไหมอ่ะ เราขอ
อ๋อ
ฮะ
ไปกินด้วยได้ไหม
โอเคโอเคไปไปไปนิวไปเปล่านิวไปเปล่า
โอ้ยเอาบุฟเฟ่ต์พวกฉันแพงนะเว้ยหม้อ
ไปไปไป
เออ
หัว
มอไฟ
ไม่
คนละ
อ่ะ
เป็นไรเรามีเงินจ่ายเราไปกินด้วยได้ไหม
หมื่นอ่ะ อย่างนายนี่นะมีเงิน
เออคือไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นแหละไปแล้ว
เออ เอาเอออะไรของมันวะ
ไม่เราก็อยากให้นายไปแหละแต่นายมีตังค์หรอ
ไม่ต้องมีไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
เออถ้ามันไม่กินก็ปล่อยมันไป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 
เออ
ไปไปเราไปกินนู่นกัน
เฮ้ย
เราไปสามคน
ไหม
น้ำลายนะตกไปถึงตรงนี้
ก็ได้ไป
ไปไป
เลยเหรอ
โอ้ยน้ำลายใครเนี่ยลกมกจัง
น้ำลายของนายนั่นแหละกลับบ้านแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวฉันเรียกรถกันเดี๋ยวฉันเรียกรถให้
น้ำลายใครเนี่ยสกมกจัง
กลับแล้วครับพ่อโอ้ยเรียนมาแรก
เป็นไงบ้าง
ก็
เฮ้ย
รวมๆก็โอเคครับดีแต่ว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้าเพื่อนคนหนึ่งในห้องแค่ครับ
อ้าวใครล่ะ
ก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าครับไม่ผมยังไม่รู้ชื่อเลย
เออเออช่างมันแล้วกันไป
แล้วแบบมันปากดีครับ
เหนื่อยไหมอะ
ก็เหนื่อยอยู่ครับเดี๋ยวเล่นเกมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเรียนอีกครับ
โอเค พักผ่อนพักผ่อน
ครับครับครับโอ้ยเรียนวันแรก เล่นเกมก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเริ่มสอบแล้วนะก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะสอบทั้งหมด3วิชานะนักเรียน
ถามวิชา
อ่านให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เข้าห้องสอบตามเล้ขที่นะครับผม
โอ ยสอบ
ไม่สอบไปจังอาจารย์
อาจารย์ครับ
ผมเพิ่ง
โอ้ย
ผม
มาเรียนได้แค่วันเดียวเ
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ฮ้ย
นักเรียนยูโร
เฮ้ย
เออ
ทำไมเมื่อวานไม่มา
เออขอโทษครับ
แล้วทำไมมาสายนี่8:30แล้วน่ะ
เออเออคือ
มาเน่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 เธอมายืนตรงนี้เธอมายืนตรงนี้
เออ
เฮ้ย
เธอมายืนตรงนี้ไม่ใช่ข้างบนขึ้นมาทำไม เธอมายืน
นี่เหรอ
ชิบหายแล้ว
ตรงนี้เออแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ก็กระโดดตบไปสัก 100 ที
ก็นี่ไงมาสายเนี่ย เมื่อวานก็มาเรียนวันนี้พอมาเรียนก็มา
โอ้ย
เออเออใช่
สายอีก
โอ้
ไหม
โอเคโอ
กระโดด
อาจก็ไม่แจ้งอาจารย์อ่ะ
เคก็อย่าลืมไปอ่านหนังอย่าลืมไปอ่านหนังสือสอบกันนะ
เออ อาจารย์ อาจารย์ครับ
ครับ
วิชาดนตรีผมแก้ F ตอนไหนครับ
เอาเป็นเย็นนี้ก็ได้
โอเคครับ
เอ้
ก็อาทิตย์หน้าสอบแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือเรียนนะเธอก็ด้วยนะยูโร
ย
เออ
โอเคก็เดี๋ยวอีกมีประมาณมีเวลาประมาณ20 นาทีก่อนจะเข้าคาบแรกนะก็ไปเข้าห้องน้ำหาอะไรกินรองท้องให้เรียบร้อยแล้วเตรียมตัว
ไปได้เลยไหมครับ
อุ้ยลองท้องเลยเหรอ
เอาปล่อยแถว เธอก็ไปแล้วไป
โอ้ย
ไปนะ
อย่ามาสายนะ
ไปนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เออ
มีใครหิวไหม
เออเออไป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 หาอะไรกินกัน
เฮ้ยเราไปด้วยได้ไหม
เออ
มามามาดิมาดิมาดิมามามา
เออนั่น
เราไม่ไปนะเรา
เฮ้ยเรา
ไป
จะ
ไม่
ไปนะขึ้นมา
ไปสูดอากาศอะ
เราไปด้วยได้ไหมอ่ะเอ้ยพวกนายเราไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่า โอเคโอเค อ่าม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 ีตังก็มายูโรมาปะเนี่ย
เฮ้ย
ป้า
นี่นายเราเป็นนักเรียนใหม่นะเราชื่อนนท์เรามาใหม่
โอเคโอเค เออหวัดดี
เออ
เออป้าครับ
ไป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 
เฮ้ย
เจ๊
ป้าไข่กะเพราจานหนึ่ง
เฮ้ยป้า
อะไรจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
อยากกินคุกกี้ครับอยากกินคุกกี้กินได้ไหม
ไม่ใช่ป้านี่ อยากกินอะไรนะจ๊ะ
อยากกินแครอทข้างหลังลุงอ่ะ
อ่าเอ้ยนี่เอาเบอร์เกอร์จานหนึ่งเบอร์เกอร์จานหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่
สั่งได้เลยจ้าสั่งอะไรไปนั่งไปนั่งจ้าไปนั่ง
เอาเบอร์เกอร์ผมเอาเบอร์เกอร์
ไปนั่งดูแลเพื่อนด้วย
เออครับ
ไอชิบหายงั้นเสียนะ
เอ้นายเรา เอา
เอา
เราไม่พูดนะ
น้าของโชว์
เอาเหรอของโชว์ไหนของไปโชว์ของหรือว่าของโชว์
ใช่ครับ เอาไว้โชว์เฉยๆจ้า
อ๋อ
อยากกินอะไรสั่งเลยจ้าสั่งกินอะไรสั่ง
อ่าเบอร์เกอร์จานหนึ่งครับ
โอเคใครเอาน้ำอะไรบอกได้เนาะ
อ่านี่อ่ะ
นั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
อันนี้เลี้ยงเพื่อนเหรอ
นั้นพวกนายเราไปรอในห้องนะ
ใช่ใช่ใช่
เบอร์เกอร์เนาะ
วิชาคาบแรกเรียนอย่างนี้ใช่ไหมเรียนศิลปะใช่ปะงั้นเราไปนะ
เออ มั้งมั้ง
อันนี้เบอร์เกอร์ของน้องเดย์
เฮ้ยศิลปะอยู่ด้านบน
โอเคครับ
ห้อง เรียนคาบแรกห้องศิลปะ ห้องไหนนะชั้นบนใช่ไหมฮึบ
เอ้ย
โอเค เฮ้ยเสียงใคร้
เอ
เฮ้ยโชว์นายทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ย เออพอดีเราเป็นหวัดอ่ะเราต้องสูดอากาศธรรมชาติอ่ะ
โอเคเอ้ยแต่เมื่อวาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
นายทำอะไร
ไม่เราไม่มีอะไรหรอกเราไม่โกรธนาย
นายคิดจะผลักฉันเหรอ
ไม่พักโอ้ยเราไม่โกรธนายหรอกเรื่องเมื่อวานโอเคนั้นเราไปนะ
เออ
โอเคนั้นห้องศิลปะอยู่ตรงนี้
อ้า
เฮ้ย โช เฮ้ย
ชอกู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย
ตกมาทางไหนอ่ะ
โจ
เฮ้ย
โจ
นายทำอะไรอ่ะ
นายนนท์
เดี๋ยว
นายทำอะไรเพื่อน
นนท์
ไม่ทำอ่ะ
เฮ้ยเรียกรถพยาบาลดิ
ผมไม่ได้ทำ
เฮ้ยเด็กใหม่
เดี๋ยว
เฮ้ยเด็กใหม่
โจไปโรงพยาบาลเร็วไปโรงพยาบาลมีประกันชีวิตอยู่
เรียกพยาบาล
โชว์ทำประกันไว้
แล้ว
ไม่รอดแล้วตรงเนี้ย
เราไม่ได้ทำ
ไม่ทำอะไรน่ะ
แล้วทำไมนายยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่รู้ล่ะใครทำไม่รู้อ่ะน่าไปอยู่ในตรงนั้น
ก็บอก
ไม่รู้แล้วเรียกรถพยาบาลก่อนเลยตอนเนี้ย
ก็
โรงพยาบาล
นี่
คาบแรกเขาเรียน
เร็วเร็วเร็ว
ไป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 เออค่อยว่ากันค่อยว่ากันค่อย
ศิลปะ เดี๋ยวคาบแรกเขาเรียนศิลปะอ๋อแต่ผมไม่ได้ผลักจริงๆนะอาจารย์
เรียกตำรวจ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 
ผมไม่ได้ผลักนะเชื่อไหมเนี่ย ฮะ
ค่อยว่ากันค่อยว่ากันเรียกพยาบาลก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ มีนักเรียน
ดูกล้องก็ได้ดูกล้องก็ได้
ตกจากที่สูงครับมีนักเรียนตกจากที่สูงครับด่วนๆเลยครับคอกี้วิทยาครับคอกี้วิทยาคมครับมามามาด่วนๆเลย
อยู่หน้าอาคารนะ
เสียเลือดเยอะมากครับอยู่หน้าอาคารเรียนเลยครับโอเคครับ
เป็นไงบ้างครับหมอเขารอดไหมเป็นไรไหม
อ่าดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะครับผม
ไม่เป็นไรเขารอดเนี่ยครับตึก3ชั้น
ครับผมก็ดูจะ
โอ้ย
ดีขึ้นเยอะนะครับไม่ได้แย่ขนาดมีแค่หัวแตก
คุณนายเป็นไง โชว์รอดด้วย
ดีใจ
เพราะนายเนี่ยผลักโชว์ลงมาเนี่ย
ไม่ได้พัก
เออใช่
นายยืนมอง
ไม่ได้ผลัก
ไม่เราพูด
โชว์อยู่ข้างบนอ่ะ
โอ
แบบเอ้ยรอดได้ไงพูดเหมือนเนี่ยไม่อยากให้รอดอ่ะ
้ย เออ
อ๋ออย่าเสียงดังครับ
เออ
เฮ้ย
ผมอย่าเสียงดังครับ
เอ้ยโชว์
คนไข้กำลังบาดเจ็บครับผม
นน นไม่ได้ผลักผมครับผมลื่นโง่ตกลงมา
เห็นไหม
นั่น
อ๋อ
เอ้า
นั่น
เอ้า
นั่น
ไปโทษ
โง่
โอ
เพื่อน
แล้วเนี่ย
เคครับผมอย่ารบกวนอย่าเสียงดังในห้องผู้ป่วยนะครับผมถ้าเสียงดังมากๆพวกมึงก็ออกไปข้างนอกครับผม
น่ะ เออขอโทษครับ
เฮ้ยยา
โอเคครับ
อ่า
โอ้โหหมอ
โอเคครับ
โอเคผมจะทำการฉีดยานะครับผม
โอ้โหหมอฉีดแล้วไม่ตายแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บนิดนึงนะครับผมเหมือนมดกัดครับ
โชว์เจ็บนิดนึงนะมดกัดมดกัด
เหมือนมดกัดนะครับอันเล็กนี่นะครับเข็มเล็บเข็มเล็บครับเข็มเล็ก
มด
ครับฉีดเถอะครับหมอ
มดที่หมายถึงนี่ใช่มดเอ็กหรือเปล่าครับมดเอ็กหรือเปล่า
เข็มเล็ก
ไอ้จึ๊ก
อ้า
โอ้ย
เดี๋ยวยังอยู่เอ้ย
เออเฮ้ยโชว์
อ้า
โอ้ยไม่ตายว่าตกตึกอะตายเพราะยานี่แหละ
โอเคครับผม
เฮ้ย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 ยบยบยบเฮ้ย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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยบ ยบยบ
หมอ
เฮ้ย
ยบ
โชว์
ยบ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 
หายแล้ว
โชว์เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหมครับ
หมอ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ยาอะไรเนี่ยยาบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ฟึบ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 ยบ
ยาม้ายาม้าปะเนี่ยหมอ
ดูเหมือนจะหายดีครับออกไปนะครับเจอกัน
ยบเฮ้ย เยโย
เอา
เอ้า
ย
หมอเดี๋ยวหมอ
ยตึมตึม
หมอ
เฮ้ยบ้า
ตึมยกเฮือบสวัสดีครับเอ้ยร้องฮะเอ๊ะสวัสดีบ๊ายบายทุกคน
ยาบ้าทุกคนหนีกันดีกว่า
ฮะ
อืออย่ายื้อ
อันนี้ยาบ้าปะเนี่ย
ยื้ออย่าตื้อเตอะ
ยาบ้าดิยาบ้าเ
เออ
เตอะ
ฮ้ยทุก
ไปดีกว่า
เตอะ
คนไปเรียนกันดี
ไปดีกว่า
ตะตะเตอะ
กว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เตอะเตอะ
ไป
เออขึ้น
เตอะเ
ยาบ้า
ห้องกันไปขึ้น
ตอะจะ
ยาบ้า
ห้องขึ้นห้อง
เตอะเตอะ
ทิ้งทิ้งคนบ้าไปดีกว่าปะ